พระเยซูไม่ได้มาตายบนไม้กางเขนเพื่อสนับสนุนให้คนทำบาป แต่พระเยซูมาตายเพื่อให้โอกาสให้โอกาสคนผิดพลาดได้กลับใจใหม่ พระองค์ไม่ได้มาตายเพื่อให้คนทำบาปต่อไปแต่พระองค์มาตายเพื่อให้คนที่กลับใจใหม่ได้รับชีวิตนิรันดร์ แปลว่าการที่พระองค์ลงมาตายยกโทษบาปเนี่ยไม่ได้เพื่อสนับสนุนให้โจรเนี่ยเป็นโจร กฎของการเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์คือหนึ่งกลับใจจากบาป สองคือรับการอภัย ที่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมารับและจ่ายราคาแทนเราบนไม้กางเขน เมื่อเรารับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ของเราเป็นพระผู้ช่วยของเราเพราะเรารู้ว่าโดยกำลังความดีของเราเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ perfect ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราก็จะไม่มีวัน perfect และต่อให้เรา perfect วันนี้อดีตที่ไม่ perfect เราก็ไม่สามารถชดใช้กรรมเก่าได้ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าบวชยังไงก็ไม่หลุดพ้น ปฏิบัติยังไงก็ไม่หลุดพ้นพอฟังอาจารย์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยนะถ้าพระเยซูไม่ได้ลงมาบนโลกโดยการส่งมาโดยพระเจ้าเพื่อมาตายไถ่บาปโลกใบนี้สิ้นหวังมาก แต่ละคนเตรียมเลยโกนหัว พยายามจะแยกออกจากทุกคนที่เลี้ยงดูเราลูกเมียไม่สนและพร้อมที่จะไปเข้าทางกว้างในการบวชเพื่อต้องการที่จะหลุดพ้นไปในภพภูมิที่ดีแต่สุดท้ายก็มีแค่เพียง เนี่ยเล็บเล็บมือเล็บนิ้วเท่านั้นเนี่ยอยู่ เล็บใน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 มือเท่านั้นที่รอดจากดินในปัตตภีในมหาปัตตภี นะครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ การที่พระเยซูลงมาตายบนไม้กางเขนเนี่ย ไม่ใช่เพื่อมาตาย และทำให้คนในโลกใบนี้เนี่ยยังคงอยู่ในบาป แต่ว่าพระองค์ลงมาตายเพื่อจัดการกับอำนาจของความบาปและหลังจากนั้นพระองค์ทรงมีหลักคำสอนพระองค์ทรงให้วิญญาณของพระองค์พระองค์ทรงให้หลักการของพระองค์เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้และ สามารถพบกับความสุขและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้ เมื่อกี้ที่คุยกับอาจารย์ผมอยากจะบอกว่าศาสดาเนี่ยเป็นเหมือนเข็มทิศ แต่พระเยซูคริสต์เป็นเรือ ตถาคตเนี่ยเป็นเพียงผู้ชี้ทาง แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าเราเป็นทางนั้น เหมือนกับว่าอาจารย์เห็นป้ายบอกทางชี้ทางเนี่ยไปทางนี้นะแล้วจะรอดไปทางนี้นะแล้วจะไม่ตกนรกแต่หากถนนมันขาดอ่ะอาจารย์ไม่ได้ต้องการป้ายอ่ะ อาจารย์จะมาติดป้ายอีกพันป้ายอีกหมื่นป้าย ถ้าถนนมันขาดอาจารย์ไม่ได้ต้องการป้ายชี้ทางอาจารย์ต้องการเส้นทางที่อาจารย์จะข้ามไป พระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริงและเราเป็นชีวิตเพราะว่าพระเจ้ารักเรา ถ้าวันหนึ่งอาจารย์มีลูกผมไม่รู้อาจารย์จะมีไหมอาจารย์จะเข้าใจ อย่างผมมีลูกเนี่ยลูกเราอาจจะไม่ได้ perfect อาจจะไม่ได้น่ารักบางทีอาจจะเถียงเราเกเรบ้างอมข้าวแกล้งอ้วกบ้าง ลูกเราไม่ได้น่ารักแต่เหตุผลที่เราให้อภัยลูกเราได้และไม่จดจำความผิดของลูกเราได้ก็เพราะว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พ่อมีให้ลูกจึงยกโทษให้ลูกและไม่จดจำความผิด หากวันหนึ่งลูกผมกินเหล้าเปล่าแอลกอฮอล์ต้องขังต้องถูกขังไว้ในเรือนจำถ้าผมมีเงินผมก็ประกันตัวลูกผมออกมา ไม่ได้แปลว่าลูกผมถูกนะครับกินเหล้ากินเหล้าเปล่าแอลกอฮอล์ลูกผมทำผิดแต่ถ้าลูกผมกลับตัวกลับใจใหม่ป้าฉันจะไม่กินเหล้าแบบนี้อีกแล้วโดยความรักของพ่อ พ่อก็จะประกันตัวลูกออกมา ฉะนั้นหากพ่อที่อย่างผมที่เป็นคนบาปยังรู้จักมอบสิ่งดีและยังรู้จักให้อภัยลูก พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์ที่รักมนุษย์คนบาปทุกคน พระองค์ก็รู้จักที่จะให้อภัยบาปและยกความผิดบาปและไม่จดจำความผิดบาปของมนุษย์ออกไปเช่นเดียวกัน อาจารย์บอกว่าการยกโทษมันไม่มีใครกินใครอิ่มใครทำใครได้บาปคุณทำคุณก็ต้องชดใช้ แล้วเวลาที่ลูกบวชให้พ่อให้แม่เนี่ยลูกบวชแล้วแม่เกี่ยวอะไร เวลาเราไปกรวดน้ำเนี่ยถูกไหมครับอุทิศส่วนกุศลสัมภเวสีได้เราเป็นคนกรวด เราเป็นคนท่องนะโม แล้วคนอื่นได้ได้ยังไง แปลว่าถ้าบุญมีการอนุโมทนาสาธุมีการเขาเรียกนะลูกบวชแม่ก่อชายผ้าเหลืองถ้าบุญหรือกรรมดีสามารถโยกย้ายได้ทำไมกรรมชั่วหรือบาป จะโยกย้ายไม่ได้ เพราะมันคือเนื้อเดียวกัน บาปบุญกรรมดีกรรมชั่วมันคือเนื้อเดียวกันแต่ประเด็นคือใครเหล่าที่คู่ควรที่จะถูกส่งลงมาเพื่อรับความผิดบาปนั้น อาจารย์อย่าเล่นยากอีกต่อไปเลยครับ อย่าว่ายน้ำข้ามไปที่อเมริกาอีกเลยถ้ามีเรือ อย่าพยายามยกตึกอีกเลยถ้ามีรถเครน อาจารย์ในพระคัมภีร์บอกอย่างหนึ่งนะครับคนตาบอดไม่สามารถนำคนตาบอดได้ ถ้าผมถามอาจารย์เบียร์วันนี้ว่าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของอาจารย์เบียร์อาจารย์ไปไหน อาจารย์เคยเป็นหมอดูไม่ใช่เหรอ อาจารย์เคยตั้งศาลไม่ใช่เหรออาจารย์รู้ไหมว่าบาปนั้นมันบาปแค่ไหน หากอาจารย์หลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาจิตวิญญาณของอาจารย์ไปไหนต่อให้อาจารย์สอนทำเนี่ยอาจารย์ไปไหนและลูกศิษย์ที่ตามอาจารย์ เขาไปไหน ถ้าอาจารย์ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากบาปเวรกรรมได้อาจารย์ช่วยใครไม่ได้ผมก็ไม่สามารถช่วยใครได้แต่ผมมีพระผู้ช่วยให้รอดคือเยซู และที่ผมมาประกาศเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งผมก็เป็นคนบาปเคยติดยาเกเรมาก่อนแต่ที่ผมรอดจากบาปและผมกลับตัวกลับใจใหม่ได้เพราะว่าผมได้มีพระผู้ช่วยให้รอดและความรักของพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของผมผมจึง สามารถช่วยคนมากมายให้รอดจากบาปเวรกรรมที่เขาทำได้ และขอเสริมนิดนึงนะครับ ปลายทางของเราคือเข้าสวรรค์นิรันดร์ไม่มีการกลับมาเกิดใหม่อาจารย์พูดอาจารย์พูดอยู่นั่นแหละว่าสวรรค์คริสต์เนี่ยมีเกิดแล้วก็มีดับโน สวรรค์คริสต์คือเป็นที่พำนักของพระเจ้านิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล การเชื่อว่าสวรรค์นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลในที่ของพระเจ้าอยู่เชื่อง่ายมากกว่าเรื่องของนิพพาน ทำไมผมเชื่อว่าเรื่องของนิพพานเป็นเรื่องโกหกและไม่มีอยู่จริงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะวิทยาศาสตร์บอกว่า energy cannot be disappear it can only change the form แปลว่าพลังงานไม่สามารถอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็ดับสลายหายไปแต่พลังงานเปลี่ยนสภาพสถานะเท่านั้น เด็ดต้นเด็ดผลมาจากต้นไม้กินเข้าไปเอ้ามะม่วงหายไปไหน อยู่ในท้องไงอื้อออกมาเอ้าอื้อหายไปไหน อื้อซึมลงไปในดินไงเอ้าแล้วดินหายไปไหนก็ดูดซึมขึ้นมาบนต้นไม้ไงแปลว่าผลไม้นั้นมันมันไม่ได้หายไปพลังงานมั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 นไม่สามารถหายไปได้มันแค่เปลี่ยนสภาพ แปลว่าวิญญาณของเรามีจิตมีความนึกคิดอาจารย์บอกว่านั่งไปเรื่อยๆปล่อยวางไปเรื่อยๆแล้วกูจะหายไปเลยนิพพานไปเลยสิ่งนี้คือคำโกหกและถ้าพระพุทธเจ้าเข้าใจเรื่องธรรมะชาติจริงๆการนิพพานขัดแย้งและไม่จริงถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับหลักการของวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าธรรมชาติ พลังงานไม่มีทางหายวิญญาณของเราก็ไม่มีทางหายนิพพานไม่เป็นจริงและแม้กระทั่งคนคิดทฤษฎีขึ้นมาก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ถ้าจะเชื่อเรื่องนิพพานเชื่อเรื่องสวรรค์นิรันดร์ที่พระเจ้าสร้างโลกยังง่ายกว่า
คือถ้าเราว่าเล่นยากเล่นง่ายดีกว่าพุทธศาสนานี่แหละยิ่งง่ายเข้าไปอีก มันยิ่งเป็นตัวตอกย้ำชัดเจนว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งหลักสัจจะความจริงเพราะอะไร พอถ้าบอกว่าสวรรค์นิรันดร์เพื่อให้คนเนี่ยกลับไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้านิรันดร์คำถามคือพระพุทธพระเจ้าเนี่ยจะสร้างมนุษย์มาให้ทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจกันไปเพื่ออะไรแล้วต้องมาไถ่บาปกันเพื่ออะไรถ้าในเมื่อพระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าเหตุปัจจัยเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเพราะพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างเป็นผู้สร้างทุกอย่างเป็นคนเนรมิตทุกอย่างเป็นคนดลบันดาลทุกอย่างพระองค์ทรงเนรมิตทั้งแผ่นดินแผ่นฟ้าแยกความมืดออกจากความสว่างแยกแผ่นดินออกจากแผ่นน้ำทรงทำทุกอย่างสร้างมนุษย์คนแรกสร้างทุกอย่างเกิดขึ้นหมด แต่คำถามคือสร้างมาเพื่อในเมื่อสร้างมาต้องมาแก้ไขความทุกข์แสดงว่าพระเจ้ามีความชำรุดนะเพราะพระองค์ต้องกลับมาแก้ไขความชำรุดที่พระองค์สร้างไว้ เพราะเวลาอะไรมนุษย์สร้างมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยความละเอียดละออด้วยความรักแต่บอกว่าความรักแต่กลับจะแยกมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่รักพระองค์เนี่ยทั้งทั้งที่พระองค์เป็นคนสร้างมาเองเราบอกอภัยนะพระเจ้าอภัยให้แต่กลับจากการมนุษย์ที่ไม่เชื่อพระองค์เนี่ยลงนรกหมดเลยนิรันดรแต่การเฉพาะมนุษย์ที่เชื่อพระองค์เนี่ยขึ้นสวรรค์นิรันดรถ้าจะยุติธรรมตั้งแต่แรกถ้าจะรักตั้งแต่แรกควรจะอะไรอย่างอาจารย์แชมป์ยกตัวอย่างว่า ลูกเมื่อทำความเลวความชั่วทำความบาปสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อต้องไปประกันตัวเสมอเพราะอะไรเพราะมีความรักให้กับลูกอ้าวแล้วพระเจ้าเอาความรักไปได้แล้วสุดท้ายไม่ประกันตัวแล้วนู่นลงนรกเลยเพราะอะไรไม่รักแล้วนิรันดรแล้วเพราะอะไรไม่เชื่อฟังพระเจ้าสุดท้ายแล้วคำถามคือแล้วพระเจ้าจะสร้างมนุษย์มาแต่แรกทำไมถ้ามันง่ายขนาดนั้นถ้าง่ายขนาดนั้นแล้วจะมีมาเพื่ออะไรจะมีความทุกข์ทำไมทำไมเราต้องมาชดใช้อะไรมากมายขนาดนี้ทำไมเราต้องมารับวิบากกรรมอะไรมากมายขนาดนี้ทำไมเราต้องมาทุกข์ร้อนน้ำตาไหลร้องไห้จะเป็นจะตายสุดท้ายเดี๋ยวจะกลับไปที่อะไรกลับไปที่ว่าก็มนุษย์สร้างมาได้อย่างความสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว อ่าแล้วสุดท้ายแล้วเป็นอะไรเป็นไปเพื่อ อ่ามนุษย์ไปทำบาปเองไปทำชั่วทำเลวเอง ก็แล้วสร้างมาทำไมถ้าในเมื่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วสร้างทำไมถ้าในเมื่อรู้ตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นแบบนี้ นายช่างใหญ่เนี่ย เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำสิ่งนี้มันจะนำไปซึ่งความชิบหายของเขามันจะนำไปซึ่งความผิดพลาดของเขาเขาเห็นชัดเจนว่าความผิดพลาดจะเกิดขึ้นคำถามคนที่มองเห็นโทษอยู่แล้ว จะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่ออะไรในเมื่อเห็นความชำรุดเห็นข้อบกพร่องเขาย่อมไม่สร้างในสิ่งนั้นขึ้นมาเขาต้องหันไปหาความสมบูรณ์แบบแต่ถ้าเราเห็นความสมบูรณ์แบบแล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันจะไม่สมบูรณ์แบบนะคำถามสร้างเพื่อก็ในเมื่อถ้าสมบูรณ์แบบต้องสมบูรณ์แบบนิรันดรเหมือนสวรรค์นิรันดรสวรรค์นิรันดรเป็นที่พำนักของพระเจ้าจะอยู่ชั่วนิรันดร์เป็นสวรรค์อันบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นสวรรค์นิรันดรเป็นสวรรค์อันไม่มีความบกพร่องไม่มีความชำรุดคำถามทำไมไม่สร้างแบบนั้นให้มนุษย์มนุษย์จะอยู่จะได้อยู่แบบไม่มีข้อบกพร่องไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีความเลวความชั่วไม่มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายทำไมต้องให้มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายก่อนถึงจะไปหาสถานที่อนิรันดร์ได้ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกโดยให้ลูกเนี่ยต้องไม่ผิดหวังกับสิ่งใดเลยนี่เรียกว่าความรักที่แท้จริงแต่คำถามทำไมเราถึงสร้างสวรรค์นิรันดรไปรอไปรอก่อนตอนนี้ทดสอบไปก่อนใช้ชีวิตไปก่อนทดสอบไปรับผลการกระทำไปไปคำถามคือทำไมต้องมีเหตุปัจจัยอะไรแบบนี้พระพุทธเจ้าจึงยิ่งรับรองชัดเจนกับหลักเหตุผลที่ตอบออกมาว่านี่แหละเรียกว่าหลักสัจจะความจริงเพราะอะไรไอ้สิ่งเหล่านี้มันยังไม่จริงไงนิพพานไม่ใช่การดับหายไปแต่นิพพานเรียกว่าการดับเย็นเป็นสภาวะธรรมที่มีอยู่มีอยู่แต่ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีร้อนเย็นอ่อนแข็งไม่มีหนาวไม่มีร้อนไม่มีการเกิดปรากฏไม่มีการเสื่อมปรากฏไม่เมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏนี่คือนิพพานเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมากว่ากุศโลบายในการไปบวชโกนหัวอย่างนี้ยุ่งวุ่นวายกันใหญ่เลยคำถามคือ พวกเราเนี่ยพยายามยกว่าอะไรการเกาะชายพระเหลืองพ่อแม่เนี่ยนำไปสู่สวรรค์ได้โอ้ยากจังเลยไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าการบวชพ่อแม่จะได้บุญคนบวชสิเขาต้องได้บุญของตัวเขาเองเขาย่อมปฏิบัติธรรมการบวชการบรรพชาอุปสมบทเขาต้องไปสร้างเหตุปัจจัยถ้าเขาสามารถสร้างเหตุปัจจัยของตัวเขาเองได้เขาย่อมบรรลุธรรมได้แต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาย่อมบรรลุไม่ได้เราเรียนหนังสือทุกคนเรียนหนังสือถ้าตัวเองไม่ตั้งใจอ่านหนังสือไม่สร้างกายกระทำทางกายทางวาจาทางใจในหลักสูตรของการเรียนหนังสือของตนเราจะสอบตกไหมย่อมสอบตกเราจะสอบผ่านได้ไหมย่อมสอบผ่านไม่ได้เพราะอะไรไม่สร้างเหตุปัจจัยของตัวเองการที่เราจะสอบได้ไม่ใช่เพราะเทพเทวาหรือพระเจ้าดลบันดาลแต่เราสอบผ่านได้เพราะการกระทำของเราเองด้วยการตั้งใจอ่านหนังสือเราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้ด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตัวเราเองไม่ใช่เพราะมีเทพเทวาหรือพระเจ้าบันดาลแต่นั่นคือการกระทำของเราเราทำเราต้องได้ผลเราขวนขวายเล่าเรียนหนังสือคนตั้งใจย่อมสอบผ่านคนไม่ตั้งใจไม่มีทางสอบผ่านเพราะอะไรไม่มีผลของการกระทำของตนดังนั้นการไปบวชไม่ใช่ว่าทุกคนต้องบรรลุธรรมหรือทุกคนต้องไม่บรรลุธรรมแต่ต้องกระทำตามเหตุปัจจัยของตัวเองให้ได้เมื่อสร้างเหตุสมควรแก่การบรรลุธรรมเขาย่อมบรรลุธรรมเมื่อสร้างเหตุสมควรต่อการประสบความสำเร็จเขาย่อมประสบความสำเร็จเขากินพริกเขาย่อมได้รับผลของความเผ็ดนั้นเขากินน้ำตาลเขาย่อมได้รับผลของความหวานนั้นเขากินเกลือเขาย่อมได้รับผลของความเค็มนั้นไม่มีทางที่เขาจะได้รับผลอื่นเพราะอะไรนั่นคือผลจากการกระทำของตัวเขาเอง กระทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่า ถ้าเราพูดว่าการที่ คนเกิดมาปฏิบัติธรรมได้ยากเปรียบเหมือนเศษดินปลายเล็บมากเลยเพราะอะไรเพราะสันดานตัวเองสุดท้ายกลับมาที่การกระทำคนทำมากคนมีความเพียรอาจารย์ถามว่าคนรวยกับคนจนใครมากกว่ากันคนรวยมากกว่าเพราะอะไรเขาสามารถสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองสู่ยอดของพีระมิดได้นั่นเรียกว่าคนรวยน้อยไหมน้อยเศษดินปลายเล็บคนจนล่ะมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีเพราะอะไรระเบียบวินัยน้อยความรู้น้อยความสามารถน้อยความขวนขวายน้อยจึงแตกต่างจากคนรวยเพราะฉะนั้นเพราะอะไรมันจึงน้อยกว่าไงคนเลวคนชั่วมันมากกว่าคนดีเพราะอะไรเพราะเขาไม่คิดจะสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเองรอคอยอ้อนวอนขอร้องหรือไม่ลงมือกระทำทางกายวาจาใจสุจริตนี่ต่างหากคือหลักเกณฑ์สำคัญเพราะฉะนั้นสุดท้ายกลับไปที่อะไรการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจทำสิ่งไหนได้รับผลสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งไหนไม่ต้องรับผลสิ่งนั้นสุดท้ายมันกลับมาที่อะไรกลับมาที่หลักเหตุหลักผลคือการกระทำของตัวเองต้องรับผลไม่มีใครแก้ไขให้ได้ต้องแก้ไขด้วยตัวเองกินพริกแล้วเผ็ดจะอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาให้ดลบันดาลให้หายเผ็ดได้ไหมไม่ได้ต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไรไปหานมมากินไปหาของเปรี้ยวมากินไปหาของหวานมากินหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อแก้อะไรแก้ความทุกข์จากความเผ็ดร้อนนี้เนี่ยเรียกว่าการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อดับความทุกข์เฉพาะหน้าในปัจจุบันขณะแล้วเราทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนสามารถดับเหตุทุกอย่างได้เราจะพ้นจากความทุกข์ทุกอย่างได้ด้วยความเข้าใจในหลักสัจจะความจริงได้